ซา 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 ฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย ฝนตกเล็กน้อยจะเป็นหวัดโอย ฮัดใช่ ฮัดใช่ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ชิว ขอโทษค่ะเด็กๆคะคุณครูพี่โอไม่สบายนะคะ เพราะว่าเมื่อวานคุณครูพี่โอไปตากฝนมาค่ะ วันนี้ก็เลยตัวรุมๆร้อนๆนะคะ แล้วก็เริ่มมีน้ำมูกนะคะ เป็นหวัด คุณครูพี่โอเป็นหวัด เพราะว่าคุณครูพี่โอไปตากฝนมาค่ะเมื่อวานนะคะ เด็กๆคะเด็กๆทราบไหมคะ การป้องกันตัวเองในฤดูฝนนะคะ เราสามารถทำได้ยังไงบ้าง เด็กๆทราบไหมคะ คุณครูพี่โอบอกว่าคุณครูพี่โอเป็นหวัดใช่ไหมคะ สิ่งแรกเลยค่ะ เมื่อเราโดนฝนนะคะ เราต้องรีบไปอาบน้ำค่ะเด็กๆคะรีบไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็เช็ดผมให้แห้งเลยนะคะ อย่าให้ผมเปียกแล้วต้องรีบอาบน้ำอย่าให้เสื้อผ้าเนี่ยค่ะ เปียกเป็นเวลานาน ไม่อย่างนั้นเด็กๆก็จะเป็นหวัดเหมือนคุณครูพี่โอเลยนะคะ เด็กๆคะสิ่งสำคัญตอนนี้เลยค่ะ ที่เราใช้ อยู่ทุกวันนั่นก็คือ แมสนั่นเองค่ะ เมื่อไหร่ที่เด็กเป็นน้ำมูกเป็นหวัดนะคะ เด็กๆต้องใส่แมสไว้ตลอดเลยนะคะ เมื่อเราออกจากบ้าน ตอนนี้สถานการณ์โควิดเยอะมากเลยค่ะ เมื่อเราออกจากบ้านเราก็ต้องสวมแมสด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะสบายดี หรือว่าไม่สบายเหมือนคุณครูนะคะ เราก็ต้องใส่แมสชุบ แบบนี้นะคะ เด็กๆคะต่อไปนะคะ คุณครูพี่โอจะให้เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับ โรคที่มากับหน้าฝน เด็กๆอยากทราบไหมคะ ว่าเวลาฝนตกอย่างนี้ค่ะ โรคที่มากับหน้าฝน มีโรคอะไรบ้าง เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าโรคภัยอันตรายที่มากับหน้าฝนเนี่ยค่ะ มีโรคอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
สัตว์อันตรายที่เราจะเจอในหน้าฝนนะคะ เราจะเจองู กิ้งกือ ตะขาบ ซึ่งเป็นสัตว์ที่อันตรายทั้งนั้นเลยค่ะ ต่อไปเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เราเจอกันในฤดูฝนนะคะ เช่น โรคไข้หวัด เป็นโรคยอดฮิตในช่วงฤดูฝนเลยค่ะ เด็กๆจะต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ถ้าหากเด็กๆมีไข้เด็กๆก็จะต้องพักผ่อนให้มากๆ ดื่มน้ำอุ่นๆ และทานยาลดไข้ด้วยนะคะ 2. โรคฉี่หนู เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนที่แพร่ระบาดได้ในพื้นที่ที่มีน้ำขังนะคะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียในฉี่ของหนู โค กระบือ สุกร สุนัข ที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำ เข้าสู่ร่างกายจากการกินอาหาร การดื่มน้ำ และรอยแผลที่อยู่ตามร่างกายค่ะ
เป็นยังไงคะเด็กได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ว่าโรคภัยอันตรายที่เกิดขึ้นในหน้าฝนเนี่ยค่ะมีอะไรบ้าง เด็กๆจะต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะคะ ระวังสัตว์อันตรายสัตว์มีพิษ และก็โรคภัยไข้เจ็บที่มากับฝนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ หมดเวลาของคุณครูแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ชิว บ๊ายบาย
ยังไม่จบเด็กๆดูนิทานตามลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ